สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนางไปเก็บเห็ดเนาะจ้ะ เห็ดปวก เก็บอยู่หัวไร่ปลายนาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เข้าป่าไปก็ไปเห็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนี่ที่พี่น้องเห็นอยู่ในคลิปนี่เนาะพี่น้อง ยายนางก็แปลกใจว่าแม่นดอกอิหยังน้อ บ่เคยเห็นจักเทื่อตั้งแต่น้อยจนใหญ่ แต่ว่าก็ฮอกก็มาเคยเห็นตอนเฒ่านี่ล่ะพี่น้องจ๋า ยายนางก็เลยสงสัยก็เก็บดอกเพิ่นแล้วก็อัดคลิปวิดีโอนี่มาถามผู้เฒ่าผู้โอ เอามาให้ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นเบิ่งเนาะว่าดอกอิหยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ ผู้เฒ่าผู้โอคนในพื้นที่ก็ถามก็ตอบว่าบ่ บ่รู้จักบ่เคยเห็นคือกันบ่รู้ว่าดอกอิหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ยายนางก็เลยสิมาถามพี่ถามน้องนะจ้ะว่า มันแม่นดอกอิหยังเคยเห็นบ่ คันผู้ใดตอบได้ก็บอกยายนางแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแม่นดอกอิหยัง ลักษณะเพิ่นก็เป็นสีม่วงเนาะจ้ะ ม่วงขาวแล้วก็คือดอกบัวคือในในรูปนี่ล่ะพี่น้องจ๋าคือในคลิปนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าบ่มีกลิ่น กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นอิหยังก็บ่มีเนาะจ้ะพี่น้อง บอกยายนางแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแม่นดอกอิหยังจ้า ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ